สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มาอยู่ใต้ทางด่วนนะครับ ใกล้ๆกับถนนประชาอุทิศ รถกระบะเนี่ยที่วิ่งไปนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปออกสุขสวัสดิ์นะ ก็เป็นถนนประชาอุทิศ ตรงนี้ก็เป็นถนนที่อยู่ด้านใต้ทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับ เขาก็จะมีการก่อสร้างในสัญญาที่3ตอนนี้เข้าพื้นที่แล้วนะครับ สัญญาที่3เพิ่งจะเริ่มเข้าพื้นที่ ตรงนี้ก็เป็น วัดสารอด เป็นจุดที่เขามีการเคลียร์พื้นที่อยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากนะ ก็พาเพื่อนๆมาชมกันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ได้ผู้รับเหมาแล้ว แล้วก็กำลังมีการก่อสร้างกันอยู่ เดี๋ยวผมทำย้อนออกไปนะครับ ผมทำย้อนตั้งแต่ ช่วงสัญญาที่3ไปสัญญาที่1เลย จากใต้ทางด่วนเฉลิมนครนะครับ ออกมา ตรงแถวโรงพยาบาลบางปะกอก9นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ต่างระดับดาวคะนอง รถวิ่งไป วงแหวนนะครับ ด้านนี้ แนวก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ สัญญาที่3แถวประชาอุทิศนะครับ แล้วก็ผ่านถนนพระราม2จะไปถึงวงแหวนนะ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ในสัญญาที่3แล้วก็ในสัญญาที่2แล้วก็สัญญาที่1ตรงนี้มาถึงสัญญาที่2นะครับ สัญญาที่2ก็จะเริ่มตั้งแต่โรงพยาบาลบางปะกอก9ที่อยู่ด้านหน้านะครับ จนไปถึงโรงพยาบาลนครธน ก็มีการหล่อเสาสะพานนะครับ ตอนนี้ผมข้ามอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งรถมุ่งหน้าไปดาวคะนอง นะครับ ซ้ายมือก็เป็นซอยพระราม2ซอย18ตรงนี้ก็ฝั่งกลับกันนะครับ หันหลังกลับมานะครับ รถมาจากวงแหวนเข้าดาวคะนอง ตอนนี้ความคืบหน้านะครับ มีการหล่อเสาสะพานได้เยอะแล้วนะครับ หล่อได้เยอะมากๆเลยนะ น่าจะกำลังแข่งกับมอเตอร์เวย์ บางขุนเทียนเอกชัยอยู่ ซอยซ้ายมือมองเห็นไกลๆนะครับ รถออกมาตรงนั้นก็เป็นซอยพุทธบูชา ตรงนี้เขามีการสร้างด่านนะครับ เป็นด่านพุทธบูชา ถ้าฝั่งขาออกนะครับ ฝั่งขาออก ก็จะเป็นทางลงนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นทางด่วน ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ผมมาใกล้ๆกับวัดยายล่ม อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเขาเตรียมวางคานรองรับพื้นสะพาน อันนี้ก็มีทางขึ้นลง ถ้าเป็นฝั่งขาออกนะครับ ฝั่งขาออกเนี่ย ด้านฝั่งขาออกจะเป็นทางขึ้นทางด่วน แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นฝั่งลงนะครับ ฝั่งลงจากทางด่วน เขาจะจัดให้เป็นแบบสลับกันนะครับ มีขึ้นนะครับ ถ้าเราอยู่ฝั่งเดียวนะ ฝั่งขาออกหรือฝั่งขาเข้าเนี่ย ถ้าเรามาเจอทางลงนะครับ ต้องเลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นทางขึ้น แล้วเลยไปอีกก็จะเป็นทางลงของทางด่วน นะครับ ด้านขวาก็รถมาจากวงแหวน ด่านวัดยายล่มนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ฝั่งขาออก ที่จะมุ่งหน้าไปมหาชัยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะ แล้วฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ก็จะเป็นทางลงทางด่วน ก็เป็นทางยกระดับนะครับ อยู่บริเวณเกาะกลางถนนพระราม2ก็จะเป็นแบบ6ช่องจราจร ไป3กลับ3ตอนนี้ผมมาถึงใกล้ๆกับวัดเราแล้วนะครับ งานก่อสร้างใกล้ๆกับวัดเรา ก็มีการหล่อเสาแล้วก็วางคานรองรับพื้นสะพาน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นด่านทางขึ้นลงด้วยนะครับ สำหรับวัดเรานะครับ ฝั่งขาออกนะ รถจะมุ่งหน้าไปทางมหาชัยนะครับด้านวัดเราเนี่ยก็จะเป็นทางลงของทางด่วน ฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็นทางขึ้นทางด่วน ตรงนี้ซ้ายมือนะครับรถมุ่งหน้าไปวงแหวน ตอนนี้ผมมาถึงโรงพยาบาลนครธนแล้วนะครับตรงนี้เป็นจุดสิ้นสุดนะของสัญญาที่2นะครับ สัญญาที่2ก็จะตั้งแต่นครธนไปบางปะกอกนะครับ นี่นะครับเขาก็หยุดตรงนี้แล้วนะเพราะว่า ในสัญญาที่2นะครับอยู่แค่ตรงนี้นะต้องรอสัญญาที่1เข้ามาเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะสัญญาที่1เริ่มมาแล้วครับเริ่มมากันพื้นที่แล้ว เลยไปหน่อยหนึ่งนะครับเลยไปไม่ไกลนะเขาก็เริ่มจะมีการกันพื้นที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็เหยียบไปหน่อยหนึ่ง นี่นะครับมาแล้วนะ แต่ก็ยังคิดว่าจะต้องเอาต้นไม้ออกก่อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าบริเวณเกาะกลางตอนนี้มีต้นไม้เยอะเลย ไปล้อมก่อนแล้วเอาต้นไม้ออกไปไว้ที่อื่นแล้วก็ทำการก่อสร้างตรงนี้ก็ขยับเข้ามาแล้วนะครับขยับเข้ามาใกล้ๆกับโรงพยาบาลนครธนแล้ว ก็เป็นชีวิตที่มีความสุขนะครับของแมวสองตัวนี้นะ เหมือนละเมอนะมีกระดิกนะมีกระดิกขากระตุกกระตุกนะครับ นอนอยู่ใกล้ๆกับถนนพระราม2ในซอย ก็มาถึงนี่เลยนะครับข้ามมาเลยสัญญาที่1นะครับสัญญาที่1ก็เพิ่งเข้าพื้นที่ไป ก็เริ่มมีเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรเริ่มทำฐานรากอยู่ตอนนี้ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดเชื่อมต่อกับ มอเตอร์เวย์ด้วยนะมอเตอร์เวย์ บางขุนเทียนไปเอกชัยนะครับหรือว่าบางขุนเทียนเอกชัยบ้านแพ้ว ซ้ายมือนี่รถมุ่งหน้าไปวงแหวนนะครับอันนี้ผมเลยวงแหวนมาแล้ว ตรงนี้อยู่แถวซอยบางกะดี นี่นะครับมาเชื่อมตรงนี้นะ จะเห็นนะครับ ตรงนี้เขากลับรถได้นะด่านเนี่ยก็จะทำเป็นที่กลับรถนะครับ ตรงนี้ที่ผมอยู่เนี่ยเป็นฝั่งลงจากทางด่วน ถ้ามาจากมหาชัยนะครับ จะเป็นฝั่งตรงข้าม ตอนนี้ก็ให้รถเลี้ยวนะครับ จากมหาชัยเลี้ยวกลับไป รถที่มาจากฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยจะต้องไปเจอด่านแล้วก็ขึ้นทางด่วน ฝั่งที่ผมยืนอยู่นี่จะเป็นฝั่ง รถลงจากทางด่วนแล้วก็ไปทางมหาชัย ก็จะเป็นด่านนะครับ แล้วก็จะเป็นทางกลับรถด้วย ก็นำมาฝากกันนะครับ โครงการด่วนพระราม3ดาวคะนองวงแหวนตะวันตก ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และกดสมัครเข้ามา ยังไงแล้วนะครับ เดี๋ยวคงต้องไปต่อมอเตอร์เวย์นะ เพราะว่าเชื่อมต่อกันเลยนะครับ ไม่ทำก็ไม่ได้เลย สวัสดีครับ